สวัสดีครับหมอเหมืองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของปัญหารอยแตกลายนะครับอัปเดตวิธีรักษาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับปัญหารอยแตกลายเนี่ยก็เกิดจากว่าที่ผิวเราเนี่ยมีการขยายตัวในระยะเวลาอันรวดเร็วเช่นคนตั้งครรภ์นะครับหรือคนที่น้ำหนักตัวเกินมากๆนะครับ ผิวมันปริออกทำให้เกิดปัญหาเรื่องรอยแตกลายนะครับหรือบางคนเนี่ยใช้ยาทาผิดประเภทก็เกิดรอยแตกลายได้เช่นกันนะครับสำหรับการรักษาเนี่ยมีหลายวิธีร่วมกันนะครับ อันดับแรกที่จะพูดถึงก็คือการใช้ พี อาร์ พี หรือ Platelet Rich Plasma นะครับคือการใช้เกล็ดเลือดของเราเข้มข้นเนี่ยเข้าไปฉีดที่ใต้รอยแตกลายนะครับทำให้เกิดการซ่อมแซมของตัวเซลล์ด้านในนะครับทำให้รอยแตกลายเนี่ยจางลงนะครับเรียบลงสีจางลงแต่เหมาะกับรอยแตกลายที่เกิดขึ้นใหม่ๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดรอยแตกลายที่มาเป็นมานานหลายปีแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้ผลนะครับซึ่ง พี อาร์ พี เนี่ยเราก็จะใช้ร่วมกับวิธีอื่นดังที่จะกล่าวต่อไปนะครับตัวที่สองที่จะช่วยเรื่องของรอยแตกลายได้ก็คือการใช้ carboxy therapy หรือการใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในการฉีดเข้าไปบริเวณรอยแตกลายวิธีนี้นะจะรู้สึกเจ็บนิดนึงตอนทำนะครับเพราะว่าเราจะใช้แก๊สเนี่ยฉีดเข้าไป ให้มันไหลแทรกเข้าไปในรอยแตกลายตัวแก๊สจะไปกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะครับทำให้เกิดการซ่อมแซมของเนื้อเยื่อบริเวณนั้นนะครับเพราะคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ออกซิเจนตรงนั้นเนี่ยเข้ามาหล่อเลี้ยงมากขึ้นนะครับสีก็จางลงแล้วความนูนของรอยแตกลายก็จะเรียบลงนะครับ ตัวที่สามที่ช่วยได้ก็คือการใช้ fractional ซี โอ ทู laser นะครับ เลเซอร์ตัวนี้มันจะเป็นเลเซอร์ เลเซอร์เป็นคล้ายๆโครงตาข่ายนะครับปล่อยแสงเลเซอร์เข้าไปตัดพังผืดทำให้เกิดการซ่อมแซมของชั้นพังผืดนะครับรอยแตกลายก็จะเรียบลงเช่นกันแต่ว่าอาจจะมีลักษณะเป็นสะเก็ดหลังทำได้ประมาณ สามถึงห้า วันให้มันร่อนหลุดเองนะครับและผิวก็จะเรียบขึ้นและต้องทำต่อเนื่องหลายครั้งนะครับโดยที่เราสามารถทำร่วมกันได้คู่กับคาร์บอนไดออกไซด์ therapy มาคลินิกหนึ่งครั้งสามารถทำร่วมกันทั้งสองวิธีได้เลยนะครับก็จะเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้นและตัวใหม่นะครับล่าสุดที่ได้ผลดีมากก็คือเครื่อง Secret เอฟ อาร์ เอ็ม นะครับหรือ Fractional Microneedling อาร์ เอฟ นะครับตัวนี้จะเป็นหัวเข็มเหมือนกันนะครับในการที่จะปล่อยพลังงานความร้อนนะครับโดยเป็นคลื่นวิทยุเนี่ยลงไป ตามรอยแตกลาย ระหว่างทำเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจ็บมากนะครับแล้วก็หลังทำเนี่ยข้อดีมันคือไม่มีสะเก็ดหลังทำนะครับก็คือหลังทำเสร็จเนี่ยมันจะไม่มีรอย ดำขึ้นมาให้เห็นนะครับคนไข้จะค่อนข้างสบายใจมากที่หลังทำมันไม่มีสะเก็ดเหมือน Fractional ซี โอ ทู และตัวนี้ก็สามารถทำร่วมกับ Carboxy Therapy ได้เช่นกันนะครับซึ่งจะให้ผลดีมากๆเลยถ้าเกิดทำคู่กันระหว่าง Carboxy Therapy คือการฉีดแก๊สคู่กับเครื่อง Secret เอฟ อาร์ เอ็ม นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้พูดถึงเทคนิคการรักษารอยแตกลายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทั้งหมด สี่ วิธีได้แก่ หนึ่ง พี อาร์ พี สอง คือ Fractional ซี โอ ทู นะครับสามคือ Carboxy Therapy และ สี่ คือเครื่อง Secret เอฟ อาร์ เอ็ม นะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องรอยแตกลายนะครับก็อยากให้มาลองใช้บริการเครื่องต่างๆวิธีต่างๆเหล่านี้ได้ที่ The Skin Clinic ทุกสาขานะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ